ปลุกเสก ของขลัง มนต์คาถา เมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพัน ศาสตร์ลี้ลับ ที่ฝังรากลึกกับความเชื่อ พระเครื่อง ของขลัง ยัน ตะกรุด ที่ดลบันดาลให้เงินทองไหลมาเทมา แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ฟันแทงไม่เข้า สาริกาลิ้นทอง ผ่านการปลุกเสกด้วยมนต์คาถาและเกจิอาจารย์ เพื่อมอบ ลาภ ยศสรรเสริญให้กับผู้บูชา แต่ความสุขที่ได้จาก ลาภยศสรรเสริญ นั้นจะพาพ้นทุกข์ จริงๆหรือ
คำว่าปลุกเสกก็คืออภิเษกให้คนเป็นพระ ไม่ใช่ไปปลุกเสก อิฐหินดินปูนปลุกเสกโลหะปลุกเสกอะไรต่ออะไรเลอะเทอะไปเช่นนั้นไม่ใช่ อภิเษกหรือปลุกเสกหรือพุทธาภิเษกให้เป็นพุทธ ให้คนนี่เป็นพุทธเรียกว่าพุทธาภิเษก มาเป็นภาษาไทยปลุกเสกก็อันเดียวกัน คือมาเสริมสร้างกันให้คนนี่เป็นพุทธอิฐหินดินปูนเป็นพุทธไม่ได้ โลหะทองคำก็เป็นพุทธไม่ได้เพชรนิลจินดาก็เป็นพุทธไม่ได้ เลอะเทอะไปหมด น่าสงสารศาสนาพุทธ เป็นพระเป็นภิกษุเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแต่ไปทำนอกรีดนอกทางกันเลอะเทอะไปหมดและสังคมก็ยอมรับไม่หาเงินก็หลงผิด หรือทั้งหลงผิดและหาเงิน คำว่าปลุกเสกก็คืออภิเษกให้คนเป็นพระ
ปลุกจากความเขลา ให้ตื่นจากความโง่ เพราะอวิชชาไม่ทำให้พ้นทุกข์ เสกให้เป็นพุทธ สร้างคนให้เป็นพระ ปลุกเสก พระแท้ๆของพุทธ